สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์พี่น้อง ครับผม กับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับผม เช้าวันจันทร์มื้อนี้ อากาศสีหนาวๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะเอาบรรยากาศยามเช้าๆ ไปเฮ็ดงานครับ มื้อแรกของสัปดาห์ครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ พอดีว่าฮอดครึ่งทางพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ไปเฮา แยกนี้ก็ระวังครับ เพราะว่ามันมีไฟแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวให้รถใหญ่ไปก่อน ครึกครื้นครับ ยามมื้อเช้าเนี่ยครับ โอ้ บรรยากาศก็ดีดี ดีครับพี่น้องวันนี้ บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยครับ การจราจรติดขัดเลยครับ ซ้ายมือเพิ่นเฮ็ดไอ้ถนนใหม่ครับพี่น้อง เป็นตลาดนำครับ หม่องซื้อกับข้าวกับน้ำของพี่น้องชาวโรงงานเฮาครับ แต่ว่าดีที่ผมซื้อก่อนครับ โอ้ ทะเลสาบครับ ทะเลสาบ เดี๋ยวรอสัญญาณก่อนนะครับพี่น้อง รถหลายแฮงครับมื้อนี้ครับ โอ้ ครึกครื้นมากครับ เช้าวันจันทร์ เช้ามื้อแรกของสัปดาห์ครับ สีสันชีวิตโรงงานครับ เป็นสีสันอีกชีวิตหนึ่งครับ บรรยากาศหนึ่งของพี่น้องชาวโรงงานเฮา เอามาฝากต้อนฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดที่แบบว่าคิดฮอดครับ ชีวิตเก่าๆ ที่เคยเฮ็ดงานอยู่โรงงานครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็สีเย็นๆ พี่น้อง ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ไปกันครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดโรงงานแล้วครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หน้าโรงงานครับ โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ คลิปนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตการเดินทางครับพี่น้อง มาเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าคลิปก่อนๆ มีคลิปหนึ่งครับ ผมเฮ็ดเกี่ยวกับหมอลำครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็มักคือกันหมอลำก็ได้ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงครับ ผู้ที่เข้ามารับชม และร่ำรวยๆ ครับ สวัสดีครับ